เส้นทางแรกเริ่มในวงการลูกหนังด้วยความที่ อาร์ เอฟ เอ็ม เกิดและเติบโตในกรุงโรมทำให้เขาได้เข้าสู่อะคาเดมีของ เอ เอส โรมา จนมาถึงกลางปี สองพันสิบหก โรมาโน่ ฟลอริอานีก็ได้ย้ายข้ามฟากไปที่อะคาเดมีของอินซีฟ้าขาวลาซิโอซึ่งกับที่นี้เขาใช้เวลาฝึกปรือฝีเท้าอยู่นานหลายปีในฐานะวิงแบ็คขวาดาวรุ่ง ผลงานที่โดดเด่นของ อาร์ เอฟ เอ็ม กับลาซิโอเกิดขึ้นในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีพอดาวรุ่งรายนี้กดไป สิบ แอสซิสต์จากการลงสนาม หกสิบห้า เกม ต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่ออายุเริ่มมากขึ้นตัวของโรมาโน่ ฟลอริอานีก็ถูกลาซิโอจับเซ็นสัญญาอาชีพทันทีแถมในปีเดียวกันเขาก็เริ่มมีชื่อในชุดใหญ่บ่อยครั้งมากขึ้นทว่ากลับไม่ได้โอกาสลงเล่นเลยแม้แต่นาทีเดียว เป็นเวลากว่า สอง ฤดูกาลนับตั้งแต่ขึ้นสู่ชุดใหญ่ตัวของโรมาโน่ ฟลอริอานีถูกใส่ชื่อเป็นตัวสำรองมาแล้วหลายต่อหลายเกมทว่ากุนซือเซียนบุรีอย่างโมริซิโอ ซารีไม่เคยให้เจ้าหนูรายนี้ได้ลองสัมผัสประสบการณ์แม้กระทั่งเกมบอลถ้วย ท้ายปี สองพันยี่สิบสาม ฝั่งอินซีฟ้าขาวอยากจะให้โรมาโน่ ฟลอริอานีในวัย ยี่สิบ ปี ออกไปหาประสบการณ์จากที่อื่นเป็นการชั่วคราวกับเปสการาที่ตอนนั้นอยู่ในเซเรเซหรือเทียบเท่ากับดิวิชั่น สาม การออกมาหาชั่วโมงบินในลีกรองตัวของโรมาโน่ ฟลอริอานีถือว่าได้โอกาสมากพอสมควรลงสนามเกิน สามสิบ นัดจัดไป สอง แอสซิสต์แม้ฟอร์มภาพรวมจะดูน่าพอใจแต่พอกลับไปที่ลาซิโอเขาก็ยังไม่มีพื้นที่ให้ลงเล่น